ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย
อ่าโอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะใน Bee Swarm นะครับวันนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี อ่าตัว support ของพี่เองนะครับก็อ่าเพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะวันนี้นะครับจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิจวัตรนะฮะกิจวัตรประจำวันของอ่าคนเลี้ยงผึ้งอย่างเราๆนะครับว่ามันจะมีกิจกรรมเอ่อมันจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่อ่าควรทำเป็นประจำอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็คือการตีไก่นั่นเองนะครับตีไก่คอมมานโด Chick เออนะตีไก่คอมมานโด Chick นะฮะก็ทางตีไก่คอมมานโด Chick ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าโอเคหลังจากที่เราเล่นได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็อ่าเข้ามาที่ตรงจุดที่เรียกว่าตีไก่คอมมานโดนะครับแล้วเราก็มาดูนะตรงเนี้ยมันจะมีเถาวัลย์นะครับเราไม่สามารถเข้าไปได้นะไอตัวหนังสือตรงเนี้ยนะมันขึ้นบอกไว้นะครับให้เรานะครับไปซื้อกรรไกรมาตัดนะฮะมีคนถามพี่หลายครั้งนะครับว่าเข้าไปตีไก่ยังไงเข้าไปตีไก่ยังไงนะครับติดเถาวัลย์นะครับพี่ก็บอกว่าให้ไปซื้อกรรไกรมาตัดซื้อไก่มาตัดนะครับหลายคนบอกพี่เฮ้ยพี่กวนตีนแล้วทำไมไม่ตอบดีๆอะไรประมาณนี้พี่ไม่ได้กวนตีนนะฮะ พี่บอกจริงๆนะครับกรรไกรที่หมายถึงก็คือกรรไกรตัวนี้ฮะเห็นป่ะ นะให้เรา ซื้อกรรไกรเลยฮะ แล้วก็ถือกรรไกรไป นี่กรรไกรนะครับซื้อเลยราคา สองพันสองร้อย อันนี้โอเคเอาโอเคนะเราก็ได้กรรไกรมาแล้วนะฮะกรรไกรของเราเนี่ยก็คือกรรไกรด้ามสีเหลืองนั่นเองนะฮะก็ให้เรามุ่งหน้าไปที่เถาวัลย์เลยทีเดียวนะฮะก็ไปตามทางนี่แหละนะฮะพาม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 โอเคนะครับพอมาถึงเถาวัลย์เห็นปะจากไอตัวหนังสือสีแดงนะครับ กลายเป็นตัวหนังสือ สีน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นตัว E ให้เรากดนะให้เรากดตัว E ไปเลยครับปึ๊ก เห็นปะ มันก็ตัดเถาวัลย์ออกเรียบร้อยทีนี้เราก็เข้าไปได้แล้ว นะครับแล้วก็ใช้ step obby นิดนึงฮะเห็นป่ะ เพื่อที่จะไปอ่าตรงอ่าพื้นที่ที่ไก่อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือปากทางนะครับให้เราลงไปเลยฮะพอเราลงมาปุ๊บมันจะมีลูกไก่นะฮะลูกเจี๊ยบเนี่ยโผล่มาให้เราอ่าจัดการมันซะ นะครับ ลูกไก่ตรงนี้นะครับเป็นเลเวลหนึ่งนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่า อ่าผึ้งเราเป็นเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยก็จะตีเขาง่ายขึ้นนะครับและไก่ตัวนี้นะจะเกิดทุกๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเรามีอ่า Vicious Bee ที่เป็น gifted เนี่ยก็จะลดเวลาลงมาเหลือแค่ยี่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับต่อต่อตัวนะครับต่อเลเวลนะครับนะครับอาจจะสงสัยว่าเราตีไก่ไปทำไมนะครับเราตีไก่นะตีไก่แต่ตัวมันจะมีของรางวัลของมันนะครับอย่างตัวแรกที่พี่จัดการไปเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะได้เป็นพวกอ่า pineapple นะครับ bitterberry นะครับ sunflower นะแล้วก็ได้หนึ่ง ticket นะครับแล้วก็ อ่าบวกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด honey นะครับแล้วก็ไอของรางวัลเนี่ยมันก็จะได้ต่างกันไปนะครับของอ่าไก่แต่ละตัวนะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าของรางวัลนะที่หลายๆคนต้องการเลยนะครับสำหรับการตีไก่เนี่ยก็จะเริ่มจากอ่าอาจจะเป็นรางวัลที่เอ้ยไก่ตัวที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเนี่ยจะได้อ่า ticket นะครับจำนวนหนึ่งร้อย ticket นะครับ แล้วก็ถัดไปนะรางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่งก็เป็นไก่ตัวที่ห้าสิบนะครับตัวที่ห้าสิบเนี่ยเขาจะได้เป็นไข่ mythic นะครับก็คือไข่ม่วงของผึ้ง mythic นั่นเองนะครับตัวที่ห้าสิบนะ นะครับแล้วก็ถัดไปอีกเลยนะครับเป็นตัวที่หนึ่งร้อยนะยี่ยี่ห้าห้าสิบแล้วก็ไปหนึ่งร้อยเลยนะครับตัวที่หนึ่งร้อยเนี่ยจะได้เป็น Star Treat หนึ่งอันนะครับแล้วก็เงินรางวัลอีกมากมายนะก็ตามตามเลเวลไปนะครับก็เดี๋ยวไปหาดูได้ตามวิกิพีเดียแล้วกันนะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ การแนะนำในการเข้ามาตี Commando Chick นะครับก็ประมาณนี้นะหลายคนก็คือยังไม่รู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่พี่ขอแนะนำเลยแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบาย